สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 90 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เหมือนเดิมนะครับมาให้พี่ๆ FC ได้ชมแล้วก็ได้แบ่งปันกันนะครับ ถ้าหากพี่ๆ FC ท่านใดนะครับสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0996341275 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มส่องกันเลยนะครับ เริ่มดูกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ FC นะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ห้าชายนะครับ จะเป็นพิมพ์ห้าชายนะครับ เป็นพระที่โอ้โหต้องบอกว่า เป็นพระที่ผ่านการใช้นะครับ แต่เป็นพระที่เนื้อหานี้ดูเก่าเลยนะครับ เป็นพระที่ดูเนื้อหาดูเก่าเลยนะครับ ดูนะครับ แต่ยังมีร่องรอยตะเข็บข้างนะ FC นะนี่ตะเข็บข้างนะครับนี่ดูด้านหลังนะครับนี่โอ้กระแสน้ำทองนะครับ กระแสน้ำทองนี่โอ้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ดูสนิมดูคราบความเก่านะครับดูให้ชอบนะครับ FC ดูให้ชอบนะครับนะครับตะเข็บข้างก็ยังมีนะครับเนี่ยร่องรอยตะเข็บข้างนะครับนี่ครับ ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ชอบพิจารณาให้ชอบแล้วค่อยทักมานะครับ ดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานี่ครับใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นเม็ดนะครับ เม็ดเดือดๆนะครับ ที่เขาเรียกว่าก้นมะระนะครับเนี่ยครับก็มีเม็ดเดือดๆนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของพระหล่อนะครับ พระหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับมีพระก็จะมีคราบนะครับคราบสนิมคราบเบ้านะครับนี่เต็มหมดเลยนะครับนี่ครับนี่องค์นี้สวยนะครับ ถึงจะผ่านการใช้แต่ก็เป็นพระที่สวยนะครับนี่ครับดูเลยนะครับ ดูสนิมความเก่านะครับเนี่ยวันนี้เขาเรียกเก่าถึงยุคนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มส่องกันเลยนะ องค์นี้นะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะครับ FC เปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม เนี่ยครับ FC นะครับส่องดูนะครับ จมูกยังติดนะครับปากยังติดชัดอยู่เลยนะครับแต่ ตรงตานะครับตรงดวงตาสองข้างก็ อย่างที่บอกครับเป็นพระที่ ผ่านการใช้มานะครับ และอาจจะเป็นพระที่หล่อติดไม่ค่อยชัดนะครับ ปากก็ยังติดชัดนะครับในคอใต้คอใต้คางนะครับลึกนะครับ ดูครับดูสนิมความเก่านะครับในมีสนิมสาแดงมี คราบเบ้านะครับ นะครับ FC ดูเลยนะครับ นะครับจีวรฝั่งนี้นะครับ แต่เรามาดูจีวรฝั่งนี้นะครับ นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับความเก่านะครับ FC นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นพระ ถ้าบางคนเขาอาจจะบอกเป็นพระแก่ทองไปเลยนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ ไม่พูดถึงว่านะครับพูดถึงว่าบางคนนะครับบางคนนะครับ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ FC ครับเนี่ยครับความเก่านะครับ ดูนะครับตรงซอกขาซอกหน้าแข้งนะครับ นะครับเห็นไหมครับ นะครับตรงซอกขาตรงซอกหน้าแข้งนะครับ มีสนิมความเก่านะครับตามซอกตามอะไรนะครับดูได้เลยนะครับ FC นะครับ นะครับพระโอ้โหเนื้อนี่ ต้องบอกว่าพระนี่เนื้อยังก็ เนื้อเหลืองสุกเลยนะครับเนื้อเหลืองสุกเป็นทองเลยนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะครับ FC นะครับผมเปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะ เปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะครับท่านใดสนใจก็ รีบโทรมาเลยนะครับโทรมาได้ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ นะครับดูด้านหลังนะครับ FC นะครับดูด้านหลังกัน ผมส่องให้ดูนะครับด้านหลัง นะครับ โอ้เนื้อนี่จัดจริงนะครับจัดเลยนะครับ เนื้อแบบนี้จัดๆเลยนะครับเก่าๆแบบนี้นะครับ ถึงยุคแน่นอนนะครับถึงยุคแน่นอน นะครับเห็นไหมครับโอ้โห เนื้อเหลืองสุกยังกระทองเลยนะครับ นะครับดูสนิมค่าความเก่านะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ FC นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับสนิมค่าความเก่านะครับ นี่ โอ้โห ถือว่าราคานี้นี่ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มสุดๆเลยนะครับ พระแบบนี้นะครับนี่ครับ ด้านข้างนะครับเนี่ยมีร่องรอยตะเข็บข้างอยู่นะ FC เห็นพระเป็นสภาพนี้ก็เป็นพระที่โอ้โหเนื้อหาเก่าจัดเลยนะครับ นะครับฝั่งนี้นะครับด้านข้างฝั่งนี้นะครับ นะครับดูให้ชอบนะครับ FC ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะครับ ดูให้ชอบแล้วค่อยทักมา ดูใต้ฐานกันนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะ FC ผมเปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ โทรมาได้ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ นี่เลยนะครับโอ้โหองค์นี้นี่ ดูนะครับใต้ฐานนะครับนี่ อย่างที่ผมบอกนะครับใต้ฐานท่านก็จะมีเม็ดเดือดๆนะครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับเขาเรียกก้นมะระนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่เลยนะครับ FC นะครับท่านใดสนใจก็ โทรมาพูดคุยนะครับโทรมาพูดคุยต่อรองราคาได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับดูให้ชอบแล้วทักมานะครับนี่ครับ ดูนะครับ FC นะครับพระแบบนี้นะครับ เก่าๆเลยนะครับเก่าๆเลยนะครับ ทักมาก่อนได้ก่อนนะครับต่อรองราคาก่อนได้ก่อนนะครับพระแบบนี้เก่าๆแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับทักมาได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม เดี๋ยวผมหมุนรอบๆให้ดูนะครับรอบๆองค์นะครับ FC นะครับ ดูนะครับนี่ นะครับ นี่เลยนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะครับเปิดไว้ที่ 15,000 บาทนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆจากช่อง Thorn พระเครื่องนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ